ฮัลโหล โอเคครับทุกคนก็อยู่กับผมอีกแล้วอีกเช่นเคยก็ไม่ไม่ไม่เชิงว่าเช่นเคยเท่าไหร่แล้วก็อ่าไม่ได้ลงคลิปนานอะไรจะมาลงไม่เฉยอ่ะก็ อ่าโอเคมาดูไปแล้วกันนะ โอเคเรามันจะมีมารีวิว มอด mutant นะใช่ครับเป็นเป็น มอด mutant อ่ะเออ มันก็จะเป็น mutant เออจะถามอะไรมากอ่ะก็ดีเตรียมของมาละเออเรียบร้อยทุกวันนะอุตส่าห์เตรียมของมาเลยนะ ของที่เพิ่มมาก็น่าจะมีประมาณนี้ใช่ครับมีประมาณเนี้ยไม่มีอะไรเลยมีแค่เนี้ย ดีไหมไม่มีละโอเค ตัวแรกนั่นก็คือ Mutant Enderman นะฮะ สวมกันแล้วเนี่ยตัวนี้คือ หมูที่มีเป็นแมงมุมเออ ดูไกลๆหน่อยเดี๋ยวมันแหลกเออ เออไปไปได้เห็นรอยเมื่อกี้ <laughs> ไปมันไปตีกันเฉยอันนี้คือ Mutant อ่า อะไรนะ ผมจะเรียกไอ้กระดูกดำตลอดอะเออไอ้กระดูกเปราะอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็คือ mutant โอ้ย ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมมีหลายสีด้วยมั้งเนี่ยเออใช่น่าจะมีหลายสีแหละ นะมีหลายสีด้วยนะเนี่ย หลายสีมีหลายสีมากนี่นี่นี่ ตัวต่อมาก็คือ mutant หมา อันนี้คือมันเขียนว่าซอมบี้ด้วยอะไรอ่ะ อ๋อซอมบี้น้ำซอมบี้ฮักอะไรเงี้ยเหรอ ทุกตัวมันจะถือเนื้อซอมบี้ตลอดเลยมั้ง อันนี้คือ หมากระดูกเปราะนะครับอันนี้คือ snow golem เอา จัดการเลย snow golem <laughs> เราไปพึ่งอะไรอะพึ่ง snow golem นี่นี่จัดการเลย เออ พร้อมเพียงกัน ดี ดีมากคายกระดูกเปราะพวกนั้นเลย ให้มันรู้ซะว่าไผเป็นไผ ตะไม่แต่ละตัวหนึ่ง ก็ไม่รู้นะ damage เท่าไหร่แต่ว่ามันตีแรงนะ ดูดูแล้วน่าจะตีแรงนะเนี่ย มันคือ snow golem นะครับอ่ะโอเคตัวต่อมานั่นคือ zombie pig ซอมบี้หมูแหละ pig ซอมบี้หรืออ่า เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูหน้าไปทีนะเดี๋ยวนะ เนี่ยเป็นอ่า zombie piglin หรือเปล่า piglin ซอมบี้อะไรเขาเรียกอะไรนะลืมลืมละสมองไปไปมาสมองผม ผมยิ่งงงๆอยู่ โอเคห้าตัวต่อไป นั่นก็คืออะไรวะ รู้สึกว่าจะลืมตัวหนึ่งใช่ไหม ลืมตัวหนึ่งใช่ไหมผมลืมตัวหนึ่งใช่ไหม ใช่ผมลืมตัวผมน่าจะลืมตัวหนึ่งนะ ใช่ไหมใช่ดิ ใช่ไหมใช่แหละเออ ตัวมาก็คือโอ้มัน โคตรซอมบี้อะเนี่ย ตัวมาคือโอ้มัน mutant ซอมบี้น้ำ ใครว่าซอมบี้กากบ้าง อู้ปกติแกก็อันตรายอยู่แล้วมึงยังจะอันตรายกว่าเดิมอีกโอ้โห ตัวต่อมา โอ้ zombie piglin นะ ซอมบี้ฮัก อันเดอร์แมว แกควรจะกลัวแมวสิอะ ฆ่าเลยเจ้าเหมียว ฆ่ามัน ฆ่ามัน ไปฆ่ามัน ฆ่ามัน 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 <laughs> เคสตัวต่อมานะคืออ่าอ่านไม่ออกอะพริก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 ลิ้นป่ะ ไปหนึ่งอะค้างค้างค้าง ปล่อยเยอะเกินค้างเลย <laughs> เดี๋ยวสักแป๊บมาหาค้างกัน <laughs> เดี๋ยวนึงหายค้างเมื่อไหร่เดี๋ยวมาถ่ายมาอีกทีเดี๋ยวนะหายค้างยัง หายยังหายแล้วโอเคมาตัวต่อมาคือ นี่นี่นี่เป็นไอตัวที่เป็นเวอร์ชันถืออ่า เป็นหน้าไม้นะเนี่ยหน้าไม้ก็ทำมาแบบ สามดี สวยมากเดี๋ยวดู อุ้ยสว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 ย ตัวต่อมานั่นคืออะไรอะ ไอกระดูกเปราะที่มันอยู่หน้าหนาวอะเออ ตัวต่อมานั่นคือโอ้ยกระดูกเปราะเวอร์ชันธรรมดา โอเคฮะยังเหลืออีกเออเหลืออีกสองตัวสุดท้าย เดี๋ยวซอมบี้ piglin เดียว เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้รีวิว จำได้นะนี่ใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ฉัน golem ดอกเนี่ยใช่ปะที่ยังไม่รีวิว อ่าใช่เนี้ยที่ยังไม่รีวิวนั่นคือ mutant golem ไม่เชื่องช้านะ ก็มันไม่เชื่องช้านะตัวใหญ่มันไม่เชื่องช้านะ มันโคตรไวเลย กระทืบมัน กระทืบมันเพื่อมนุษย์มนุษยชาติ มันยังไม่ตายนะรู้ไหมเอาช่วยลุมกระทืบมันดิ ลุมกระทืบมัน ข้างหลังมึงเอง <laughs> ไม่รอดเลยเนี่ย โอเคมาตื่นเลยกับสองตัวสุดท้ายที่ เราคุ้นตากันแน่นอนนั่นคือซอมบี้พี่ อ๋อมันเป็นเวอร์ชันอีกแบบเวอร์ชันเก่าใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยชิค้าง เด้งออกด้วย ค้างพอแถมเด้งออกด้วยเหรอ ที่แย่ว่ะ เดี๋ยวนะ มึงให้กูเสียฟอร์มทำไมในโทรศัพท์โอ้ ทำไมทำไมทำไม ฮัลโหล มาสองตัวสุดท้ายใหม่เลย ก็คือซอมบี้ piglin ไอ้ซอมบี้ pig เป็นซอมบี้หมูแหละก็ เดี๋ยวที่ตัวนี้ก็ มันเป็นแบบรูปแบบที่คลาสสิกมากเลยนะจริง คลาสสิกขนาดนั้นคือมันอยู่ก่อนกูเกิดอีก หยอกหยอกหยอก นี่คือโคตรซอมบี้อ่ะน่ารำคาญอ่ะเออ โอเคฮะเดี๋ยวจะมีอีกสองสามอย่างที่ยังไม่รีวิวโอเค มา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  นี่ อันนี้ อันนี้คือไข่ creeper นะกด ตีได้ไหม โอเค ก็กดนี้แต่ตรงนั้นจะเป็นอย่างเงี้ยเออ อันนี้ก็จะระเบิดตูมเลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อน <laughs> รอสักเครื่องกูค้างเลยมึงเอ้ยนี่ เห็นไหมระเบิดตูมจริงด้วยนี่ เห็นไหมเป็นอย่างงี้นะใครชอบระเบิดก็เชิญ นี่คือ อ่าเนี่ยเป็นการทุบ มากระเด็นเลย โอเค ก็ ก็มีอะไรมากก็ ขอบคุณที่มาดูคลิปแล้วกันนะครับ เพราะก็ไม่มีอะไรจะรีวิวมากไปกว่านี้แล้วก็คือ คือผมไม่รู้จะรีวิวว่าอะไรแล้วอ่ะเออ ก็ ก็ใครได้แล้วว่าแล้วก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะจะพยายามหาให้แบบ คือพยายามหาอะไรคือมีคนขอสไปมาสไปเดอร์แมนใช่ไหม หากูครึ่งวันอ่ะเออ โอเคนะ ใครอยากได้มอดอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็เออก็ อย่าคอมเมนต์อะไรจังไรจังไรกันนะก็ขอบคุณครับที่มารับชมคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวนะบายบายบายยังกด stop ยังบาย.